สวัสดีครับเหล่าคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านวันนี้เราอาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับผมพอดีว่าวันนี้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับผมเกี่ยวกับ map ของ เก้าสิบเก้า คืนนั่นเองนะครับผมจะเป็นเรื่องหลอนของเราในเช้านี้นั่นเองนะครับผมเช้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนลงน่าจะตอนเย็นแล้วมั้งซึ่งเรื่องหลอนในวันนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเกี่ยวกับคลาสของ Necromancer กันนะครับผมบอกเลยว่าเป็นคลาสอะไรที่น่ากลัวมากไอ้คลาสสิ่งเนี้ยมันเป็นคลาสที่ผมรู้สึกว่าผมนั้นอยากมาลองมานานแล้วคนดูมันเป็นคลาสที่ผมบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากเพราะมันสามารถทำให้คนตาย กลับมากลายเป็นผีดิบได้อีกครั้งหนึ่งคือมันน่ากลัวมากครับทุกคนโอ้ my god แถมเพชรมันราคาโคตรแพงเลยหกร้อยเลยเหรอพี่คาร์ดอะไรไม่รู้ราคาโคตรแพงโอ้โหแล้วราคามันต้องหกร้อยคุณผู้ชมทางบ้านแล้วผมเพชรมันไม่พอไงตอนเนี้ยแล้วผมจะรีวิวคาร์ดนี้ไงเนี่ยเออรีวิวไงวะเนี่ยเรื่องหลอนเช้านี้ของเราสงสัยกลายเป็นเออเรื่องบิดวันนี้ไม่ใช่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้อเพชรยังไงแต่ว่าอย่าลืมไปซื้อตุ๊กตาน้องกวางด้วยเออไม่ใช่เดี๋ยวนะเขาเขาไม่ได้จ่ายแต่คุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้เพชรของผมมันไม่พอดีคนดูเนี่ยมันขาดเยอะมากเลยผมมีแค่แปดสิบเจ็ดเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองใช้บริการของร้าน Reto Hub กันดีกว่านะครับผมพอได้ข่าวว่า Reto Hub เขามีขายสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับเพชรใน เก้าสิบเก้า คืนด้วยนะครับทุกคนกันเดี๋ยวไปซื้อกันดีกว่ามาครับคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยววันนี้เรามาเติมร้าน Reto Hub แบบ speedrun กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเติมซื้อสินค้า เก้าสิบเก้า คืนกันไป step ที่หนึ่งกดไปที่ เก้าสิบเก้า คืนนะครับผมแล้วก็ผมจะเลือกเอา ไอ ดี นี้แล้วกันเนาะไก่เพชรราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับผมได้เพชรประมาณ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บอกเลยว่าคุ้มโอเคปะกดลงตะกร้าเรียบร้อยแล้วก็ทำการยืนยันเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็กดไปที่ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเพราะอะไรเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ Reto Hub มีโค้ดส่วนลดพิเศษแล้วนะครับผมเพียงแค่เราต้องพิมพ์ว่า go max ที เอ็น พี แล้วก็เขียนว่าสิบนะครับผมแค่นี้ก็จะได้โค้ดส่วนลดแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านกดเพิ่มโค้ดเลยแค่นี้ก็จะมีโค้ดโผล่มาแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นโค้ดของผมเองครับคุณผู้ชมทางบ้านซื้อสินค้าใน Reto Hub นะครับผมสินค้าอะไรก็ได้ที่เกินราคายี่สิบบาทคุณสามารถใช้โค้ดส่วนลดนี้ลดไปได้เลยนะครับผมลดไปเลยสิบบาทนะครับคุณผู้ชมทางบ้านสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับทุกคนใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็ไปลองใช้ได้เลยนะครับคนดูก็กดใช้เลยละกันนะครับแล้วก็โค้ดนี้สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง account เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมทางบ้านแค่นี้สินค้าของผมก็ลดราคาแล้วนะครับผมเหลือกลายเป็นสี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะครับทุกคนว้าวโอเคงั้นเดี๋ยวผมซื้อสินค้านี้แป๊บนึงนะกันโอเคได้เวลาชำระเงินแล้วเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนรอแป๊บไม่นานจริงๆเรียบร้อยชำระเสร็จแล้วนะครับผมทำการกดตกลงเลยแล้วก็เดี๋ยวรอสินค้าสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตอันนี้เจ้าของร้านเขานี่นะเจ้าของร้านชื่อว่าหิวตังว้าวโอ้โห ชื่อร้านชื่อหิวตังเท่จังเลยไหนกดดูหน่อยซิโอเคอันนี้ผมสั่งสินค้าแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวผมคุยกับเขาก่อนละกันนะว่าขอ ไอ ดี หน่อยเฮ้ยแอดมินเขาตอบแล้วครับทุกคนแถมเขาให้รหัสกับชื่อในเกมมาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในเกมแป๊บหนึ่งโอเคชื่อในเกมคือชื่อดีแล้วก็รหัสผ่านคืออันนี้มาดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าเราจะเข้ารหัสได้หรือไม่หนึ่งสองสามรอสักครู่หนึ่งเฮ้ยเข้าได้ครับทุกคนว้าวเข้าได้ so amazing นะโอ้โหแฟลชสีขาวขาวจั๊วเลยงั้นทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลองเข้าไปในเกมเลยละกันเนาะว่าเราจะมีเพชรอยู่เท่าไหร่นะครับทุกคนจะมีตามที่เขาบอกหรือเปล่าที่มีประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เพชรนะครับเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยเราจะได้สักเท่าไหร่กันนะสักพักได้ สามพัน ก็แปลกๆอยู่ไม่ใช่มาเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับทุกคนโอ้โห เฮ้ยมีเพชรอยู่ สองพันเจ็ดร้อย โอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินอันนี้มันเกินกว่าที่เขาบอกอีกนะเนี่ยอันนี้หลุด rate นะเนี่ยคนดูเฮ้ยหลุด rate เฉยเลยมีเพชรตั้ง สองพันเจ็ดร้อยอะว้าวแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตดูซิคาร์ดหน่อยซิเอ้ยเนี่ย necromancer อยู่งั้นได้เวลาที่เราจะซื้อ necromancer แล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านซื้อมาเลยแล้วกันนะครับผมเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเพียงแค่ราคาห้าสิบเก้าบาทผมสามารถครอบครอง necromancer ได้แล้วครับคนดูมันเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดและและและอันนี้ up perk ไงอ่ะมันต้องเออโอ้เสีย Robux งั้นพวกเราไปรีวิว necromancer กันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับโอ้โหมาลองรีวิวเลยดีกว่าแม่เราเพิ่งเล่นเก้าสิบเก้าคืนได้ไม่นานเราก็ได้รีวิวคลาสโหดๆกันเลยทีเดียวบอกเลยครับคนดูตึงปิ๊โอเคเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมไหนดูหน่อยซิ class necromancer มันเล่นยังไงวะผมเล่นไม่เป็นนะโอเคเอ้ยนี่ไงมีคาถานะครับผมว้าวคาถา necromancer มันใช้ยังไงนะเอ่อน่าจะต้องฆ่าตัวละครก่อนหรือเปล่าโอเคปาทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากการตัดไม้ก่อนละกันนะครับผมผมไม่แน่ใจว่า necromancer มันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยหรือเปล่าใช่ซึ่งผมมั่นใจว่าน่าจะใช้ตั้งแต่ต้นเกมไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการเก็บของก่อนละกันเนาะเก็บวัตถุดิบแป๊บหนึ่งปาตัดไม้ simulator เริ่มปาเผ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 าโอเคเกือบเวลตันใกล้เวลสองแล้วเราอีกแป๊บหนึ่งมาเผาบ่อยเผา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 โอเคเรียบร้อยอาณาเขตกว้างขึ้นแล้วนะครับคนดูเดี๋ยวเราขออนุญาตขยายกองไฟแป๊บหนึ่งโอ้ยเลเวลสามแล้วว่ะอ้าวมันเต็มแล้วเหรอหรือว่ายังไงอู้ได้แคมป์ไฟเวลสามแล้วโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายแคมป์ไฟให้มันเต็มที่ก่อนละกันเนาะคนดูเหมือนตอนนี้มันเลเวลสามแล้วผมอยากให้มันแบบเลเวลสุดโต่งกว่านี้เอาสักเท่าไหร่ดีอะแคมป์สักเวลสี่เลยไหมหรือว่าไง oh my god อู้ map เริ่ม gen ออกมาแล้วนะครับผู้ชมทางบ้านว้าวเก็บไม้ทำลายป่าทำลายทรัพย์สินแล้วก็อุ้ยนั่นมันหีบนี่เนาะไหนดูหน่อยสิหีบมีของดีหรือเปล่าคนดูขออนุญาตลองเปิดแป๊บหนึ่งนะครับผมลองเปิดแป๊บหนึ่งไหนดูหน่อยสิได้อะไรเอ้ยได้สีดาว้าวมีประโยชน์จังเลยเอาเก็บมาก่อนละกันนะครับผมแล้วก็มีกล่องกระสุนด้วยเอาเก็บมาสักหน่อยละกันเนาะคนดูแล้วก็ไอพลังอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ยังไงที่รู้ๆน่าจะต้องฆ่าสัตว์ก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองฆ่าน้องกระต่ายดูละกันเนาะมันสามารถฆ่ากระต่ายแล้วเอาเอาวิญญาณน้องกระต่ายได้ไหมมากระต่ายมานี่สิช่วงนี้กำลังหิวเลยขอเนื้อนายหน่อยโอเคเหมือนน่าจะไม่ได้นะคนดูมันไม่มีศพให้อ่ะมันไม่มีศพให้แล้วตอนนี้ก็กลางคืนแล้วไงโอเคงั้นเราก็ทำการเอ อรอใช่เราต้องรออย่างเดียวแล้วคนดูเออต้องรออย่างเดียวเลยอ่ะย่างเนื้อกระต่ายสดๆเลยพอดีช่วงนี้ชอบกินเนื้อกระต่ายเนื้อกระต่ายมันอร่อยอะมันแซ่บดีอะอร่อยเหมือนกัมปี้เลยอะโอเคค่อยๆกินก่อนยอมยอมยำอู้อร่อยโอ้ยมาแล้วว่ะอูกวางสุดแสนน่ากลัวเอ้ยมาเลยมาเพื่อนมาสู้กันเอ้ยฟาดฟาดเอาแล้วมันเดินหนีเลยเฮ้ยมันหนีผมเลยอ้าวกลัวซี่กลัวซี่ชัดวีเออคาถา necromancer แล้วอ่ะฮ่าแค่นี้กวางก็จะทำอะไรผมไม่ได้แล้วเมื่อกี้ผมถือกระทาถือกระทาใส่กวางกวางวิ่งหนีเลยคนดูเป็นไงโหดปะโอเคตอนนี้ไฟใกล้ดับแล้วครับผมก็ทำการเผาอย่างเดียวเลยแล้วกันทำอะไรไม่ได้แล้วเฮ้ยทำอะไรดีนะคืนนี้ว่างจังเลยอะไรสับน้องกระต่ายเล่นก่อนละกันนะคนดูอยากใช้แบบ class necromancer แล้วเว้ยแต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้อะคนดูเสียดายจังอยากใช้แล้วแต่ยังใช้ไม่ได้อะฮือเพราะว่ายังไม่มีตัวไหนที่มันฆ่าแล้วมันกลายเป็นศพเลยอะผมเดานะไอ้ class necromancer มันน่าจะใช้กับไอ้พวกลัทธิกวางได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าเนี่ยผมสังเกตว่าตัวคาถามันนะมันเป็นหัวกวางอะคนดูผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะใช้ได้เฉพาะลัทธิกวางหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมรอมันถึงวันที่ลัทธิกวางบุกโลกก่อนละกันเนาะไม่ใช่บุกไม่ได้บุกแคมป์แล้วบุกโลกเลยอะตอนนี้เป็นภัยพิบัติระดับโลกอะคนดูรู้จักเปล่าภัยพิบัติระดับหมอลำอะหมอลำกวางอะบอกเลยน่ากลัวจัดอ้าวกระต่ายมาอยู่ในนี้ก็โดนนะนี่สับเลยสับเลยสับเลยทำไมคืนนี้มันนานจังเลยเว้ยเดี๋ยวผมรอนานเลยเนี่ยโอ้ยพูดปุ๊บก็เช้าเลยเว้ยโอ้โหเกมยิ่งกว่ารู้ใจโอ้ยนายพรานมานายพรานมาแป๊บนึงนะอยากได้ลองเอออยากได้เท้ากระต่ายใช่ไหมอ่ะผมให้ครับอ่ะซื้ออะไรก่อนดีก็น่าจะต้องเออปกติเขาเอาอะไรนะอ่ะอันนี้แหละผมว่าน่าจะต้องเน้นถุงก่อนจะได้ใส่ของได้เยอะๆแล้วก็เฮ้ยนั่นมันอะไรอะคณะละครสัตว์โอ้ my god ไหนสำรวจหน่อยซิตรงนี้ผมไม่เคยเจอแฮะเป็นอัปเดตใหม่เหรอเฮ้ยโคตรเท่แต่มันทำอะไรได้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วตรงนี้อ่า reset เกมคืออะไรเหมือนน่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่หรือเปล่าหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจแต่ว่าเอ้ยมันเจ๋งมากเอาเป็นว่าโซนนี้เราปล่อยไปก่อนละกันคือผมอยากไปสำรวจโซนใหม่ที่เราสามารถอ่าสามารถไล่กระทืบกวางได้คนดูเราจะได้กระทืบเออพวกลัทธิกวางแล้วแล้วตอนนี้โอ้ my god ของเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวผมเก็บก่อนละกันเนาะเอาของพวกนี้กลับบ้านไปด้วยละกันแล้วก็โอ้ my god นั่นมันหมาอู้หมาป่าหมาป่าเดียวดายผมไม่ยุ่งดีกว่าไหนตรงไหนมีลัทธิกวางอยู่ไหมผมอยากฆ่าลัทธิกวางจังเลยมันอยู่ไหนกันหนอไอเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเกมนี้ด้วยไงเดี๋ยวเดินสำรวจก่อนละกันเนาะเฮ้ยตรงนี้มีสุสานคนตายด้วยคนดูเฮ้ยใครตายอ่ะอู้เฮ้ยนี่มันศพใครวะเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นศพของอืมบางทีแล้วตรงนี้จะเป็นศพของกัมปี้ตัวที่แล้วที่ตุยไปก็ได้นะคุณผู้ชมทางบ้านก็เป็นไปได้อ่ะเอ้ยตรงนี้มีของแป๊บหนึ่งนะขอเดียวเปิดสำรวจหน่อยซิหีบนี้มีอะไรอ่ะดูหน่อยเออเปิดได้แล้วทาดาคืออะไรเอ้ยได้ขวานอุ้ยโคตรดีอันนี้ดีจัดและกด e take มาเลยเรียบร้อยเราได้ good axe แล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านอุ้ยปลานี้บอกเลยว่าเป็นการสตาร์ทเกมโตที่โคตรดีอ่ะคุณผู้ชมทางบ้านแป๊บนึงนะผมขออนุญาตไปไหนได้บ้างเนี่ยโอ้ไปไหนได้บ้างนะอู้ของเยอะจังเลยเก็บให้หมดเลยละกันนะเอากลับบ้านเราเป็น class necromancer ทั้งทีตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวคนดูไม่มีอะไรให้ผมใช้เลยเดี๋ยวต้องรอพวกลัทธิกวางมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูละกันนะว่า perk นี้มันดีแค่ไหนนะครับคนดูคลาสเนี่ยแล้วก็โอ้ยเจอหีบแล้วเปิดหน่อยละกันโอ้ย keep out เกิดอะไรขึ้นในนั้นมันต้องมีผีหลอกวิญญาณหลอนชัวร์ผมมั่นใจแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือเอ้ยได้ชุดหนังโอเค มาเราใส่เลยอุ้ยตานี้เราได้ของโคตรฟูอะคนดูเพิ่งวันที่สองได้ของเยอะมากตอนนี้เจออะไรระหว่างทางก็เก็บให้หมดเลยละกันนะคนดูในนี้มีของดีไหมไม่น่ามีแต่ว่าตอนนี้เออมันจะกลางคืนแล้วเดี๋ยวนะซวยแล้วถ้ามันกำลังจะกลางคืนอย่างนี้ผมตายแน่ผมตายแน่โอ้ซวยแล้วกลางคืนแล้วผมตายแน่แย่แล้วไฟดับยังยังไม่ดับโอเคไม่เป็นไรคนดูเรามีถ่านเยอะมากแป๊บนึงนะขออนุญาตเคลียร์ก่อนคือถ่านเยอะจัดมาแป๊บนึงนะผมเอาถ่านพวกนี้ใส่หมดให้เป็นกองไฟกองเดียวเลยละกันเนาะมาใส่เลยปั๊บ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 เรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็โอ้กวางกำลังกินหมีเออเรื่องของกวางตอนนี้เราไม่สนนะคนดูเรารอแค่เออย่างอาหารและย่างไม้ตอนนี้คือแบบอู้ความไฟเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคนดูแต่ผมอยากให้มัน level up อีกอ่ะคือกลางคืนแล้วไงผมก็จะตัดไม้อยู่ดีอะผมไม่กลัวกวางหรอกนะผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวเออกลัวไม่มีเงินกินคนดูอันนี้น่ากลัวสุดแล้วผมไม่กลัวกวางหรอกกลัวไม่มีเงินมากกว่า <laughs> ตัดไม้ simulator ไหนมันจะไปน่ากลัวอะไรตอนกลางคืนเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรป้ามันก็แค่มีกวางตัวน้อยตัวนิดเองกวางตัวนิดหน่อยอ่ะโอเคตอนนี้ก็เก็บไม้มาประมาณนี้เนี่ยพอแล้วแล้วก็เออกลับฐานเลยก็ได้คนดูแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนะผมใกล้ตายแล้วนี่ว่ะผมใกล้หิวตายแล้วคนดูแย่แล้วจะหิวตายอันนี้น่าจะอนาถสุดแป๊บนึงนะผมทำไงดีโอ้ไม่นะคุณกำลังหิวโอเคได้ครับผมกินกระต่ายก่อนกระต่ายมาดิเร็วกระต่ายโอเคได้แล้วแป๊บนึงนะโอ้ยรีบวิ่งกลับก่อนรีบวิ่งกลับก่อนจะหิวแล้วจะหิวตายแล้วจะหิวตายแล้วกินกินกินยำยำยำโอ้โหชีวิตหนียังได้อยู่แล้วตอนนี้เรามีไม้เยอะมากมาดูกันไม้หมดนี่จะทำให้เราได้เออกองไฟเลเวลสี่เลยหรือเปล่าผมว่าน่าจะได้เลยนะเรียบร้อยกองไฟเราเลเวลสี่แล้วนะครับคนดูในที่สุดก็เวลสี่สักทีดีใจจังเลยแค่นี้เราจะได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วอ่ะโอ้โหส่วนคืนนี้ก็รอยาวๆนะคนดูเจอกันเฮ้ยคืออะไรอ่ะ what ทำไมมันมีดนตรีด้วยคนดูคืออะไรอ่ะไอเพลงของนี่หรอโรงละครสัตว์เหรอหรือว่าอะไรเอ้ยไม่เคยเจออันนี้ไม่เคยเจอจริงงง What is that อันนี้ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่ว่าตอนนี้ผมว่าผมเดินสำรวจก่อนดีกว่ามันใกล้วันที่ห้าแล้วคนดูเราจะได้รีวิวอาคาร์ด necromancer อย่างเป็นทางการแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้ก็เก็บของก่อนเลยแล้วกันเนาะของมียัวเยียมากๆแล้วตอนนี้เอาไงดีสำรวจป่าก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยมือซอมบี้เฮ้ยมือซอมบี้เฮ้ยมือพัดมือซอมบี้อะไรเป็นพัดลมเลย <laughs> ผมน่าจะหลอนนะเมื่อกี้ผมเห็นเป็นมือซอมบี้เฉยเลยคนดูอันนี้ผมสาบานได้นะผมพูดจริงอ้าวหิวทำไงอ่ะ เออนี่ไงองุ่นยำยำยำโอ้อร่อยเจอเด็กคนแรกแล้วครับคนดูแต่เราจะไม่สนใจเขาละกันนะเพราะว่าเออหมาเยอะเกินผมกลัวหมาแล้วตอนนี้ก็เปิดประตูเจอมือซอมบี้อีกแล้วโอเคเก็บมือซอมบี้มาเลยละกันแล้วตอนนี้จะหิวตาย simulator แล้วกินองุ่นเพื่อเป็นการบรรเทาชีวิตทำให้จิตใจนั้นสงบขึ้นแต่ว่าตอนนี้เอาไงต่อผมว่าเผลอๆผมหิวตายแน่เลยคนดูแย่แล้วทำไงดีวะเนี่ยเออหิวตายชัวร์ตรงนี้แป๊บนึงนะกลับบ้านก่อนมีอะไรที่ผมกินได้บ้างตอนนี้ผมจะหิวตายแล้วคนดูช่วยผมด้วยโอ้ยกระต่ายมากินกระต่ายก็ได้หม่ำมัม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 แล้วก็ฆ่าทิ้งเลยโอเคได้แล้วเก็บเนื้อกระต่ายแล้วก็สู้กับหมาเลยก็ได้คนดูมาสู้กับหมาเลยมาสิมาสิเจ้าจอร์จี้นี่ไงจับจอร์จี้ได้แล้วมาโอเคจงกลายเป็นอาหารโอชาของเราในวันนี้ซะแล้วตอนนี้ผมก็ตัดไม้ระหว่างทางเลยแล้วกันเนาะคนดูตัดไม้ไปเก็บของทรัพยากรไปด้วยละกันเนาะครับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็อู้องุ่นกินสักหน่อยละกันยำยำยำโอเค แค่นี้ก็อิ่มขึ้นแล้วแล้วก็มีเนื้อหมาอีกแล้วโอเคได้เวลากินเนื้อหมาแล้ววันนี้นี่โอ้โหอาหารโอชานี่แหละสูตรลับของผมกัปตันเนื้อหมาอร่อยที่สุดในโลกไม่ใช่ไหนโอเคมาสู้กับหมาเลยมาสี่ที่เยอะนี่ไงหมาไมครับโอเคจับได้แล้วเอ้ยได้หนังหมามาแล้วคนดูหนังหมาจริงๆนะไม่ได้ด่าใครนะหมายถึงเป็นหนังเป็นหนังหนังของหมาจริงๆหมาป่าโอเคมาผมเก็บเลยอ่ะมาของประมาณนี้น่าจะพอแล้วแล้วก็รีบกลับบ้านก่อนซวยจะตายแล้วจะตายแล้วจะหิวตายอีกแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วจะหิวตาย simulator เลยคนดูโอเคอู้ของย่างเยอะมากไปย่างก่อนมามามาโอเคโยนทิ้งเออโยนไกลไปหน่อยมาค่อยๆวางแล้วก็อุ้ยปิวอะไรขนาดนี้แป๊บนึงนะกินก่อนค่อยยังชั่วหน่อยแล้วก็กลางคืนกำลังจะมาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอเคผมกินเนื้อให้อิ่มก่อนแล้วกันโอเคอิ่มละค่อยยังชั่วหน่อยแล้วตอนนี้ทำไงดีอ่ะปลูกต้นไม้ต่อเลยแล้วกันนะขออนุญาตปลูกไม้แป๊บหนึ่งอ่ะปลูกต้นไม้แล้วกลางคืนใกล้หมดแล้วเอาไงมันตอนเช้าใกล้หมดฤทธิ์แล้วจะกลางคืนแล้วทำไงดีเออมีอะไรก็ฆ่าก่อนละกันมีอะไรฆ่าหมดแล้วตอนนี้ซวยแล้วที่กวางมายังเนี่ยน่าจะมาคืนที่ห้างั้นก็รอก่อนละกันคืนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ดีเอ้ยซวยไฟจะหมดแล้วเอ้ยแย่แล้วมัวแต่ติดสำรวจเล่นลืมไปไฟจะหมดแล้วทำไงดีวะเนี่ยแล้วก็คืนนี้เจออะไรเอ่ยทาดาเออเด็กร้องไห้เออเรื่องของเด็กเลยเพราะผมวันนี้ไม่อยากช่วยเด็กอะแอะ ทุกคนตั้งแต่ที่ผมนั่งโง่ๆมาตลอดทั้งคืนแล้วผมตัดสินใจแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บไม้บางส่วนเอามาซื้อเตียงดีกว่าคุณผู้ชมทางบ้านเราจะได้เจอลัทธิกวางไวๆผมยังมีลูกสมุนแล้วเฮ้ยเช้าแล้วว้าวท้องฟ้าอันแจ่มใสมาเป็นวันที่สดใสอีกหนึ่งวันนะครับคนดูแป๊บนึงนะผมเก็บไม้ก่อนเก็บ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 โอเคตอนนี้มีสี่แล้วปลาเอาไปย่อยย่อยย่อยให้หมดเลยเราจะทำการซื้อเตียงไม้กันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้ผมต้องได้ไม้เออเราต้องได้เตียงไม้สุดแสนเก่าแก่นะครับคนดูเพื่อที่จะเราจะได้อยู่อย่างสบายอยู่ดีกินดีเพราะมีเตียงไม้นั่นเองนะครับผมเย่แป๊บนึงนะตัดไม้ดีกว่าไหนดูสิโอ้มีไม้อยู่สิบสามแล้วครับคนดูโอ้ต้องฟาร์มอีกนิดนึงจะได้เตียงอ่ะโอ้โอ้ยเจอหีบอีกแล้วว่าเปิดหีบดีกว่ามาได้เวลากาชา in real life อ่ะว้าวได้อุ้ยได้ลูกตะกัวคนดู oh my god อย่างนี้แหละชอบเลยได้เวลายิงหัวลากหัวคมๆแล้วคนดูเดินกลับบ้านแป๊บนึงนะครับผมมาเรากลับบ้านก่อนดีกว่าตอนนี้ใกล้ถึงบ้านแล้วคนดูแล้วก็ใกล้วันที่ห้าแล้วเราจะได้เจอลัทธิกวางแล้วนะครับผมรอแป๊บนึงเนาะเอ้ยลัทธิกวางมาแล้วคนดูแป๊บนึงนะผมย่อยของก่อนเลยอะย่อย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 มีอะไรย่อยให้หมดโอเคตอนนี้ย่อย simulator นะครับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วเราก็ได้เออถ่านมาด้วยโอเคมางั้นผมก็นี่ก่อนแล้วก็อันนี้เนื้อหมาผมเองเนื้อเนื้อของขวัญกินเนื้อของขวัญแป๊บหนึ่งโอเคกินเนื้อหมาเสร็จแล้วอร่อยมากแล้วตอนนี้เอาไงดีลัทธิกวางใกล้มาแล้วครับคนดูตอนนี้แป๊บหนึ่งนะผมว่าผมต้องเตรียมหยิบปืนลากหัวผมแล้วก็ใส่กระสุนก่อนมันใส่ไงนะผมจำไม่ได้ใส่ไงนะเออกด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  E โอเคเรียบร้อยแล้วลัทธิกวางมาแล้วครับคุณดูมาถึงเวลาที่ผมรอมาเนิ่นนานเราจะได้ลากหัวคมกับพวกลัทธิกวางแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านมันอยู่ไหนเดี๋ยวเหอะโดนแน่เพื่อนเดี๋ยวเราจะพาพวกแกมากลายเป็นพวกฉันน่ะเฮ้ยคนดูกวางมาแล้วว้าวโอ้โหหัวหน้าแกมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเจอลัทธิกวางแล้วยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลยนี่ยายนี่ยายยิงแล้วก็เออยิงซ้ำไปหนึ่งทีเรียบร้อยตายอ่ะซ้ำซ้ำเลยแล้วก็โอ้ยเนี่ยคนดูมีดวงวิญญาณแล้วแล้วเราก็ทำมาเออทำอ้าวอ๋อมันต้องเก็บดวงวิญญาณสามคนถึงจะชุบได้หนึ่งคนโอ้โห เราต้องการทำการฆ่าฆ่าพวกลัทธิกวางสามคนนะครับผมถึงจะชุบได้หนึ่งคนนะฮะคุณผู้ชมทางบ้านก็คืออ๋อมันต้องเก็บ soul ใช่ป่ะเนี่ยเก็บ soul ได้แล้วแล้วก็ชุบได้ยังยังชุบไม่ได้ บ้าโอเคสำหรับคืนที่ห้าก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านถือว่ามาไวไปไวอะเนาะคืนนี้ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนอย่างน้อยตอนนี้ผมก็ craft เตียงได้แล้วงั้นก็ craft เตียงเลยละกันเนาะโอเคได้เตียงมาแล้วแล้วเตียงอยู่ไหนวะนี่ไงได้เตียงแล้ววางตรงไหนวางตรงไหนดีเนาะเอาวางตรงนี้ละกันเนาะเอาไว้เป็นที่ป้องกันและตอนนี้เรียบร้อยสร้างเตียงเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านสร้างเตียงแล้วแล้วแค่นี้ก็คงผ่านไปทีละสองคืนแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ซื้อ map ด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีโอเคซื้อ map มาเลยละกันนะครับผมแล้วก็ทำการวางตรงนี้อ้าวผิดด้านผิดด้าน <laughs> ไม่ทันแล้วผิดด้าน เอ้ยมันกดมันกดมันกดทำใหม่ได้ไหมอะเหมือนจะไม่ได้หรือเปล่าโอ้ no ไม่นะอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมวันนี้ฝนตกวะเนี่ยโอ้แย่แล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้ฝนตกแล้วแล้วก็เฮ้ยนายพรานมาแป๊บนึงโอ้แป๊บนึงนะคุณต้องการเนื้อเออหนังหมาใช่ไหมได้เดี๋ยวผมให้หนังหมาป่าคุณจะไปไหนนี่ผมให้โอ้ซื้ออะไรดีอ่ะอ่าผมว่าหอกน่าจะดีสุดหรือเปล่าในนี้เอาเอาหอกก็ได้ครับพี่เย่ผมได้หอกมาแล้วอะผมได้หอกมาแล้วแค่นี้เราก็จะสามารถใช้หอกในการต่อสู้ได้แล้วครับคนดู very good ส่วนตอนนี้ฝนตกโอ้โอต้องรีบหาทรัพยากรเพิ่มเติมแล้วต้องรีบหาทรัพยากรเพิ่มเติมมีตรงไหนที่ผมยังไม่เคยสำรวจบ้างโอ้โหด้านนี้หมดเลยเว้ยด้านนี้โซนหิมะมันจะมีอะไรให้ผมสำรวจไหมเนี่ยก็เออเดี๋ยวเดินตามหาเชื้อเพลิงแป๊บนึงนะครับคนดูว้าวนั่นมันอะไรวะเนี่ย warm coaching คืออะไรขอเปิดประตูหน่อยจ้าเอ๋มีใครอยู่ไหมว้าววู้มีอะไรเยอะแยะเลยคุณดูเหมือนจะเป็นการ trade นะครับผมเอาไปว่าอันนี้เรายังไม่สนใจแล้วกันเนาะไปที่อื่นดีกว่าโอ้ยติดสถานะหนาวด้วยโอ้โหอยู่ในนี้นานไม่ได้หนาวเฮ้ยคุณผู้ชมทางบ้านผมเจอแล้วตรงนั้นมีลัทธิกวางอยู่ได้เวลาไปบู๊กับเขาแล้วแกจงกลายเป็นทาสของฉันซะจะไปไหนสวัสดีพวกลัทธิกวางเนี่ยตีเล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 ยโอเคได้วิญญาณมาแล้วนะครับผมอ่ะเก็บดวงวิญญาณเลยเก็บได้ยังโอเคเก็บได้แล้วนะครับผมแล้วก็มาขอเลยฆ่าแกแล้วกันนะนี่ตีทิ้งตีทิ้งตายซะนี่ไงหน่วยระยะไกลเหรอเพื่อนเรียบร้อยฆ่าได้แล้วนะครับผมแล้วก็ได้ดวงวิญญาณมาแล้วโอเคตอนนี้ผมมีอยู่สี่ดวงนะครับผมน่าจะทำการ summon ลูกน้องได้แล้วขออนุญาตทำการ summon เลยแล้วกันนะครับผมโอเค summon มาแล้วคนดูเฮ้ยอ้าว อ้าว ไม่ใช่ว่า เกิดมาจะกลายเป็นถือธนูและไล่ฆ่าเหรอ อ้าวผิดแผนโถเอ้ยตอนแรกผมกะว่าจะชุบตัวนี้เพราะคิดว่ามันจะเป็นหน่วยยิงระยะไกลช่วยผมสรุปมันกลายร่างกลายเป็นซอมบี้แล้วก็เออเดินไล่กัดคนตึงๆเลยคนดูโอเคงั้นผมก็เก็บเนื้อเอ้ยเฮ้ยกลางคืนแล้วกลางคืนแล้วกลางคืนกี่โมงวะเนี่ยกลางคืนตอนไหนไม่รู้เลยเร็วซอมบี้เรากลับบ้านกันเพื่อนเรารีบกลับบ้านกันตอนนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วอย่าโดนผมกันเออลูกน้องมาหนึ่งคนแล้วนะครับคนดูรีบกลับก่อนแล้วตอนนี้อะไรอ่ะเออทา skip เลยแล้วกันไม่ใช่เรื่องของผมตอนนี้ผมต้องรีบกลับบ้านก่อนซวยเอ้ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆได้ยินเสียงอะไรแปลกๆโอ้โอสงสัยคืนนี้น่าจะไม่ดีผมว่าคืนนี้ไม่ดีโอ้โห นกฮูกตื่นแล้วโอ้โหแอดมินโอบุกมาหาผมแล้วไงไม่ใช่โอ้โหเย่แล้วตอนนี้กลับกลับกลับลังโดยด่วนกลับบ้านกลับบ้านโอเคกลับมาแล้วแล้วก็ซอมบี้กลับมาด้วยนี่ไงคนดูโอ้โห perk necromancer มันเอาไว้ใช้อย่างนี้นี่เองนะครับผมทำการ summon ลูกน้องและตอนนี้ก็มีลูกน้องเป็นหนึ่งทับหกแล้วนะครับคนดูแสดงว่าเราสามารถมีลูกน้องได้สูงสุดหกคนใช่ไหมตอนนี้เอ้ยถือว่าเท่ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะตอนนี้เออลูกน้องผมชื่ออะไรอ่ะชื่อว่าอลันอลันอลันเบเกอร์โอ้ไปกอด เอฟ ซี ครับพี่ผมเป็นแฟนแอนิเมชันพี่มานานนะไม่ครับตอนใหม่จะมาตอนไหนครับพี่ไม่ครับเวสติ๊กแมนมาตอนไหนอะพี่แล้วดูหน้าพี่แกเขาสิคือเขาแบบยิ้มแบบเออผมจะรู้ได้ไงอะไม่รู้เว้ยแม่คุณผู้ชมทางบ้านสำหรับ necromancer ก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับคนดูเรามีสูงสุดถึงกับหกคนอะบอกเลยเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งนะครับผมใครที่อยากจะซื้อสินค้าแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน Reto Hub แพลตฟอร์มซื้อขายเกมมั่นใจเชื่อถือได้ ทุกการซื้อขายตั้งขายไอเทมเองได้ง่ายสุดๆขายไวไม่เสียค่ากลางครบจบในที่เดียวซื้อขายง่ายมั่นใจที่ Reto Hub ขอขอบคุณร้าน Reto Hub ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจก็ไปใช้บริการกันได้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านบอกเลยว่าร้านนี้สินค้าดีมากแล้วก็มีสินค้าเกี่ยวกับ เก้าสิบเก้า คืนด้วยนะครับคนดูใครที่สนใจก็ไปลองใช้บริการกันได้นะครับผมผมจะแจกไว้อยู่ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะส่วนตอนนี้เราเออใกล้หิวตายแล้วคนดูเราใกล้หิวตายแล้วแป๊บนึงนะผมว่าผมไปหาเนื้อหมากินแป๊บนึงโอ้แย่แล้วตอนนี้ช่วยด้วยเออเออทำไงดีคือตอนนี้รู้สึกผิดหวังมากที่ summon ตัวธนูแต่ว่ามันกลายเป็นซอมบี้ปกติอ่ะเออไม่สนุกเลยอ่ะแล้วตอนนี้ทำไงดีเนี่ยอาหารจะหมดแล้วคนดูอาหารจะหมดจริงไม่ได้ล้อเล่นทำไงดีเออเออเออสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วกัมปี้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 ขอขอขอกินข้าวก่อนขอกินข้าวก่อนจะหิวตายจริงจะหิวตายจริงแป๊บนึงไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอมโอเคโอเครีบรีบเก็บก่อนรีบเก็บก่อนโอ้สวยแล้วสวยแล้วไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลยทันไหมเนี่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 ยฮึบฮึบกินกินกินไม่ทันโอ้โหกินไม่ทันสิบอันดับฉากที่ตายอนาถที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งฉากนี้เลยคนดู มาครับคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้เรากลับมาจุดที่เดิมแล้วนะครับผมหลังจากที่เราตุยรอบนู้นไปซึ่งตอนนี้ผมมีลูกน้องมาแล้วหนึ่งคนนะครับผมเย่ได้มาแล้วหนึ่งคนแล้วก็ตอนนี้มีดวงวิญญาณดองไว้หนึ่งดวงนะครับผมซึ่งเดี๋ยวตอนเช้าผมจะไปอีกที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นอยู่ใน minimap เป็นโซนไหนผมไม่แน่ใจเดี๋ยวพาทุกคนไปเลยแล้วกันเนาะเช้าพอดีเลยมันนี่เร็วเจ้าซอมบี้ตามฉันมาเดี๋ยวฉันพานายไปเที่ยวอะมาเดี๋ยวเราไปบุกรังพวกกวางดีกว่าคนดูเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแล้วแต่ว่าอยู่ทางไหนนะลืมแล้วเอ้าฝนดันตกอีกเออชีวิตดีดีฝนตกอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรคนดูเดี๋ยวเราไปบุกรังกวางก่อนแป๊บนึงนะผมตามหาก่อนมันอยู่ไหนวะอ้าวหายไปแล้วอ่าฮะนี่ไงผมเจอแล้วตรงนี้เลยคนดูอยู่ในโซนแบ็กบ้าเนี่ยผมเจอรังไอ้พวกมันและรังพวกลัทธิกวางใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะพาพวกแกโดนล้างสมองให้หมดคอยดูนั่นไงคนดูอยู่กันเพียบเลยโอเคได้เวลาบุกจู่โจมลอบสังหารแล้วคนดูได้เวลาลอบสังหารแล้วมันนี่สินายอยู่คนเดียวใช่ไหมเพื่อนนี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะตายซะเออสวยเพื่อนแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งโอ้โหตัวนี้ใช้หอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอกอันตรายขออนุญาตใช้เออปืนแล้วกันนี่อ่ะยิงเลยยิงเลยซอมบี้ช่วยช่วยกัดหน่อยซอมบี้กัดไม่โดนเลยกัดให้หน่อยเอ้ยเจ้าทาสโอ้โหทาสกดกัดไม่โดนเลยคนดูโอ้โหซอมบี้ผม สุดยอดมาก super very good โอเคกัดให้หน่อยเออกัดโดนสักทีแล้วก็สะสมดวงวิญญาณเลยแล้วกันนะคนดูสะสมดวงวิญญาณสักครู่โอเคเอาล่ะทุกคนมันถึงเวลาแล้วที่ลัทธิแม็กกี้จะได้ทำการ summon ลูกน้องของผมเพิ่มเติมนี่ไงยินดีต้อนรับไมกี้โอ้นี่ไงไม้มาแล้วว้าวแค่นี้ผมก็จะมีลูกน้องอยู่สองคนนะโอ้ very good เลยเอากลางคืนมาแล้วโถเอ้ยกำลังมันเลยต้องกลับอีกแล้วแป๊บนึงนะอ่าขออนุญาตเออฟาร์มแป๊บนึงได้ไหมคือผมอยากฟาร์มมากเลยแต่ว่าโอ้โหอยู่เยอะเหลือเกินเชื่อกลับก่อนก็ได้แต่ว่าขออนุญาตเปิดหีบหน่อยแล้วกันนะหีบมันดูเท่มากเลยอ่ะผมอยากรู้ว่าหีบนี้มันทำอะไรได้อ่ะคนดูไหนดูหน่อยซิมันเป็นหีบหนามาโอ้ crossbow ว้าว very good โอ้ของนี้ใช้ได้แต่ว่าเอ้ยกระสุนมีกระสุนไม่มีวันหมดด้วยคนดูไอ้เท่อะเฮ้ยกระสุนไม่มีวันหมดของโคตรดีอะว้าวโอ้ so amazing นะแล้วก็ตอนนี้ลูกน้องของผมตามไม่ทันแล้วโอ้โอ้อย่างน้อยซอมบี้ก็ warp ตามมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะคุณผู้ชมทางบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนถัดไปเดี๋ยวผมพาไปถล่มไอ้พวกแป๊บนึงนะผมไม่อยากตายซ้ำซ้อนนะกินข้าวก่อนจะหิวตายอีกแล้วคุณดูโอเคอย่างน้อยถ้าผ่าคืนนี้ไปได้เดี๋ยวเราค่อยไปบุกลังโจรมันใหม่ก็ได้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็เออเดี๋ยวนะเมื่อกี้แพะมาหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นแบบแบบโอ้โอไม่น่าดีแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวจังเลยมันมีอ่าเนื้อหมาอยู่แถวนี้ไหมอยากกินเนื้อหมาป่าจังเลยอ่ะเฮ้ยสวัสดีพวกนายรอบนี้ฉันมาใหม่แล้วนะแถมรอบนี้ฉันมีพวกมาเพิ่มด้วยมีซอมบี้อยู่สองคนแล้วตอนนี้โอ้โหแป๊บนึง reload กระสุนก่อนไมกี้ช่วยฉันด้วยเออนั่นแหละสวยกัดได้แล้วนะครับคนดูแล้วตอนนี้ผมมีดวงวิญญาณมาหนึ่งดวงยัง summon ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเอาไปว่ายิงต่อละกันนี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบยิงไปก่อนละกันจุดโจมเลยเพื่อจัดการมันจัดการมันเหล่าทาสของข้าได้เลยทำดีมากเหล่าซอมบี้โอเคงั้นผมยิงไปก่อนแป๊บนึงนะผมกลัวซอมบี้จะโดนตกบ่อลาวาตายเหลือเกินอ่ะเดินดีๆแล้วเพื่อนนั่นแหละเออสวยโอ้โหพอมีพวกแล้วรู้สึกเล่นง่ายขึ้นเยอะคนดูแป๊บนึงนะผมสะสมดวงวิญญาณก่อนโอเคตอนนี้เหมือนจะได้แล้วแล้วก็เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะมีแมมมอสด้วยเฮ้ยแมมมอสที่ไหนเขาอาศัยอยู่ในแมกมาวะเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่นะคนดูแล้วก็โอ้อันนี้คือยาอะไรอ่ะโอ้น่าสนใจไหนลองกินซิโอ้สวยสวยสวยไม่ไม่เดี๋ยวซอมบี้ผมตายอ๋อมันคือยาปาไฟโอ้โหใครจะไปรู้โอ้โหดีนะซอมบี้ผมเออทนไฟได้ด้วยโคตรเจ๋งอะและตอนนี้เอาไงเออยิงซอมบี้ก่อนละกันซวยลืม reload กระสุนแป๊บนึงนะโอ้โหมาหลายตัวด้วยแป๊บนึงนะฆ่ามันเลยเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันเออสวยเก็บไปอีกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ลูกน้องของผมได้รับบาดเจ็บโอเคแสดงว่าน้องไม่ได้เป็นอมตะเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งนะครับผมสะสมดวงวิญญาณแป๊บเครอบนี้เราได้ดวงวิญญาณมาโคตรเยอะเลยคนดูมีอยู่ห้าดวงแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเราสามารถ summon ลูกน้องสูงสุดได้หกคนนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเออสามารถ summon ใครได้บ้างตอนนี้ก็ไล่คายเจ้านี่ก่อนเลยจัดการมาเลยเราซอมบี้ของข้าโอ้ซอมบี้กัดแรงเหมือนกันนะเนี่ยคนดูทำเป็นเล่นคือซอมบี้กัดแรงมากแล้วตอนนี้ก็เออเก็บดวงวิญญาณเลยแล้วกันแมมมอสแมมมอสนี่ผมสู้ได้ไหมเนี่ยเออแมมมอสแมมมอสแมมมอสเราควรสู้ไหมนะผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถสู้กับแมมมอสไหวหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาต summon ลูกน้องเพิ่มแล้วกันนะจงตื่นเราลูกน้องของข้าจงมากลายเป็นซอมบี้เป็นพวกเดียวกับข้าซะโอเคสักสามตัวน่าจะไหวแล้วเดี๋ยวผมก็ลองสู้กับแมมมอสดูแล้วกันนะว่าสู้ได้ไหมมาเปิดก่อนได้เปรียบมาผมสู้เลยแล้วกันแล้วตอนนี้ส่งซอมบี้ไปแล้วซอมบี้จัดการฆ่ามันเลยโอเคนั่นแหละเอ้ยสู้อยู่สู้อยู่โอเคเอ้ยเหมือนจะสู้ได้เหมือนจะสู้ได้สู้ได้หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าเอาแมมมอสมาเป็นพวกได้ไหมถ้าเอามาได้คือดีมากและตอนนี้ซวยมันไล่ผมโอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วอย่าโอ้โหโอ้โหแมมมอสวิ่งเร็วมากคนดูแมมมอสวิ่งเร็วมากโอ้โอ้อย่าอย่าอย่าเราจะมาตายเพราะแมมมอสไม่ได้นะครั้งที่แล้วก็ตายเพราะนู่นอีกครั้งที่แล้วก็ตายเพราะอะไรนะตายเพราะหิวข้าวส่วนรอบนี้ผมจะตายเพราะแมมมอสก็ก็ไม่ได้ดีโอเคไม่ไหวแล้วผมเปลี่ยนปืนแล้วนี่ นี่เอาลูกโม่ไปกินเนี่ยอ้าโดนแมงป่องกัดเฮ้ยเฮ้ยโดนแมงป่องติดพิษติดพิษกินก่อนกินก่อนอ่ะ เผลอกินเผลอกินเนื้อดิบ ชีวิตโอ้โหเอาเป็นว่าสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านคนไหนที่รู้ว่าแมมมอสสามารถเอาเป็นพวกได้ไหมก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะฮะทุกคนโอ้โหน่าเสียดายได้ไปกินเนื้อดิบเฉยเลยผมก็จะรีบสับของเพื่อที่จะกินเนื้อนี่เพื่อที่จะเอาให้อิ่มดันมีเนื้อดิบผสมมาด้วยโอ้ยฆ่าตัวตายจะชัดแอะส่วนลัทธิเถื่อนแม็กกี้วันนี้ก็มีไว้แค่นี้แหละคนดูเจอกัน